ข้าวจีเนาะป้า
ทอดเขาทอดเขา
ก้อนใหญ่แท้ ทอดเข่าเนาะก้อนใหญ่แท้ปะลุงอาผู้ กินปั่นจีตอนเช้าแล้วปะลุงอา
บ่มีแนวกินเมนูใหม่
ทอดเขาทอดเขา
นี่ร้านหนึง เป็นจั่งใด
ซิมมากินเป็นรสชาติดีอยู่
รสชาติดีอยู่ แซ่บนี่ ว้าเตอ เข่าก็ได้ แซ่บบ่
เลย
แซ่บเอง
ฮะ
บรรยากาศฝนตกๆเนาะโอ้อาหารเช้าพี่น้องเอ้ยนี่ อาหารเช้า อืม ข้าวจักข้าวทอดจักหยังแซ่บแซ่บแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเมนูอาหารเช้า
มากินน้ำกันเด้อปะลุงอา
ป้าลุงอามากินน้ำเพิ่นเด้อเพิ่นแบบว่าเตอคำใหญ่ๆเลย
สบายดีป้าลุงอาอามันก็มาพบกับสองสาวตีบสาวดีสาวลาวเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับหลานหนึ่งอีกแล้วเนาะป้าลุงอานี่หลานหนึ่งสิพาป้าลุงอามาเบิ่งหลานหนึ่งกินเมนูง่ายๆเนาะยามเช้าๆเนาะป้าลุงอาเนาะเฮาก็ อยู่กับสตีบกับแม่ตู้คือเก่าเนาะป้าลุงอา เฮาก็เนาะอยู่เถียงนาน้อยคือเก่าเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะสิเป็นแนวใดเนาะไปเบิ่งหลานหนึ่งกินอาหารง่ายๆง่ายๆให้ดีเนาะอันหนึ่งเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยให้ดีเนาะไปไปเบิ่งกันเลยเนาะไป นี่ปลาลุงอ่ะ อันหนึ่งก็ย่างไปเนาะ ไป โอ้ยมีตู้เห็นยังอันนี้ ว้า ถอด
อี
จีเขาจีเนาะว้า
ทอดเขาทอดเขา
ก้อนใหญ่แท้ ถอดเข่าเนาะก้อนใหญ่แท้ปลาลุงอาผู้ ก้อนใหญ่ๆเลย
ทอดเขา ทอดเขา กิน
กินอาหารง่ายๆเนาะมีตู้มื้อนี้
กินง่ายๆนอนง่ายๆ อืม
นี่ กินปั่นจีตอนเช้าแล้วปะลุงอ่ะ
บ่มีแนวกินเมนูใหม่
ทอดเขาทอดเขา เขากิน
นี่น้ำมันก็โป๊ะโป๊ะเลย อืม ใช้น้ำมันกับข้าวแล้วก็ปั้นง่ายแบบนี้เลยปะลุงอ่ะสิเต็มหม้อกระทะคือทอดไข่นั่นไข่ลาวเลยเนาะ เอากะ ไฟลุกๆเลย เสียงเย็บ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 อยู่ น้ำมันมันก็นะ ปะลุงอ่ะ อยู่เถียงหน้าน้อยคือเก้าเฮากะนี่ เถียงหน้าร้านก็พ่อเสน่ห์เนาะเฮากะ นี่ ข้าวหอมๆ
บรรยากาศฝนตกลิ้น
โดยฝนตกกับผู้ ได้ยินเสียงลังกะซีก็พูดเลยเนาะป้าลุงอ่ะ อันหนึ่งกะลืมเว่าว่าฝนตกดินป้า ติดหม้อกระทะเลยป้าลุงอ่ะ
น้ำมันน้อยอีกที
เข่าลายน้ำมันน้อย
ตู้เนาะ
ไป
ได้เห็นจักเนาะ ใส่
นี่ ใส่น้ำมันอีกแล้วป้าลุงอ่ะ โอ้ให้มันติดกระทะก็คือต้องใส่น้ำมันเพิ่ม สีมือมีตู้ร้านหนึ่งเด้เนี่ยโอ้โหมันสิแซ่บป่ะเนาะป้าลุงอ่ะ ปั่นใหญ่เยอะ ยังไม่ได้กินข้าวซับยามเช้า แต่เอางูเอางัวลงแล้วเนาะเอากะเลยขึ้นมา อืม อยู่เถียงนาก็ ฝนตก
เออ บอก
นี่ ไปดูกับพริกไปพริกมาไปดูอ่ะ บอกกระทะแท้
อ่า
นี่บรรยากาศนี่ฝนตกเนาะหลานหนึ่งโอ้ยตอนเช้าวันนี้เฮาก็เฮ็ด
ก็ เลย สบายดี
เฮ็ดแบบ เฮ็ดข้าวจี้กินเนาะหลานหนึ่งโอ้ย
เลย
มื้อนี้ก็ได้ ฝนตกก็บ่มีแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยไป หากะไปหายากเนาะฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
เลยเอากัน
ก็เลยพากัน จี้ข้าวจี้ก
โดยิเถียงหน้าหน่อยคือเก่า
น เมนูอาหารง่ายๆอาหารบ้านๆเฮาเนาะ
แมน
ข้าวยังน้อยสตีฟก็กินเรื่อยแต่กินเรื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยเมนูข้าวจี้เนาะบางที่ก็บายใส่เจียวเนาะ
ตอนร้านหนึ่งหกปีร้านหนึ่งก็มักกินร้านหนึ่งก็
เจียวหมกเผ็ด
แต่ตอนนี้ร้านหนึ่งก็แปดปีเลยร้านหนึ่งก็ยังกินคือเก่าเอากัน
เนาะ นี่บรรยากาศก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ มันครึ้มเนาะฝนตกเบิดคืนคืนนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเป็นจังใดก็ไปเบิ่งตอน ร้านหนึ่งกินเนาะกินปั้นข้าวจี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดยไปเบิ่งกันเลยเนาะไป
แม่นอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ร้านหนึ่ง เป็นจังใด
ซิมเมื่อกี้เนี่ยมันรสชาติดีอยู่
รสชาติดีอยู่
เดี๋ยว
แซ่นี่ ว้าเตอ เข่าก็ได้
อื
แซ่บบ่
เลย
แซ่บเฮง
เลย
บรรยากาศฝนตกๆเนาะ อาหารเช้าพี่น้องเอ้ยนี่ อาหารเช้า ข้าวจักข้าวทอดจักหยังอัน โอ้เป็นทอดเลยกินก็ไม่ตู้คนน่ะ
อ่อนมั้ง
แซ่บแซ่บแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเมนูอาหารเช้า
มากินน้ำกันเด้อปลาลุงอ่ะ
ป้าลุงอามากินน้ำเพิ่นเด้อเพิ่นแบบว่าเจอคำใหญ่ๆเลย กินปั้นข้าวจียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
ไปกินใจซึ้งลงในตู้ร้านหนึ่งเลย
<laughs>
อืม
ประมาณนี้เลยเนาะฝนตกลิ้นกับบ่มีแนวอยู่แนวกินก็กินข้าวกับ กินข้าวกับข้าว <laughs> ร้านหนึ่ง
อืม
แซ่บคือเก่าบ่ร้านหนึ่ง
แซ่บเก่า
เด็กน้อยก็นั่งกินข้าวแซ่บ
นี่ร้านจักเอารถเอารถเขาไผ่เด้อ แซ่บครับ
แซ่บแห้งพุ่นน่ะ
อืม
มีตู้ก็แก้มจนปุ้งพุ่นจักแซ่บบ่แซ่บ แก้มปุ้งใช่ปุ้งขวาอยู่
ฮัลโหลอ่ะ
ก็แซ่บซ้ำข้าวจีนี่แหละเนาะนี่
อืม เข้มข้น
เข้มข้นบ่
เลยอยู่นะเก่า
อยู่นะคือเก่า
กินข้าวคือเก่า
กินข้าวคือเก่าแซ่บคือเก่า
โดย
ฝนตกลิ้นคือเก่า
โดย
ฝนก็ตกตกเนาะมื้อนี้ก็ หาเฮ็ดก็บ่ได้เนาะร้านหนึ่งมื้อนี้เนาะ
โดย เห็นแต่ไม่คลิปเดียวเนี่ยเนาะ
ได้เทื่อเดียวเนาะ
เลย มือเดียวเอง
จากนั้นก็บ่ได้เลยบ่
โดย ไปหาก็ได้ดอกเดียวเถอะ
<laughs>
อยากไปหาเลยนะ ก็ใช้ได้กินไปลุง
อืม อืม แซ่บ
กิน กินครับ อร่อยอร่อย
อร่อยอะไร อร่อยแฮง ฝนก็ตกเนาะ
เลย อากาศจะบ่ร้อนไปไหน
ว่าสิไปหาขุดจิหล่อก็บ่ได้ไปเนาะหลานหนึ่งเนาะฝนตกเนาะโอ้ย
เลย เบื่อ
ฉันก็หาขุดจิหล่อขัวกินก็ได้อยู่เนาะ
เออ
ฝนตกผัดขวยมันผัดบ่มีเนาะหลานหนึ่ง
ต้องกินแบบนี้จึงได้กินสบาย
อืม ต้องกินแบบนี้บ่
เลย
แซ่บ
อืม
เป็นจังใดกันเนาะร้านหนึ่ง
เลย
ผมก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะร้านหนึ่งเนาะ
เลยใช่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 อย่างนั้น
โดย
มันขยับไป
ก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้
เลย
สาวตีบกับร้านหนึ่งเนาะ
เลย
ให้คลิปต่อไป ถ้าสาวตีบหรือว่าร้านหนึ่งว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะร้านหนึ่ง
เลย
นี่มื้อนี้ก็ถ่ายคลิปแบบ ให้ป้าลุงอาเบิ่งเนาะร้านหนึ่งว่าร้านหนึ่งกินข้าวกับหยังเมนูตอนเช้าเนาะ
เลย
ดูอาสติก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี